อืมนะ
ผู้เดียว โอ้
อืมแบบ อุ้ยหนวดน้ำ ยี่หลีบ่ ที่ไหนมันนวด
แล้วก็นวดดี
เอ้ยนวดนวดมากกูนวดก่อนด้วย เอาบอกอีหลีว่ากูแบบนวดแห้งเนี่ย สวัสดีค่ะ นวดยัวพอดีมาว่าหันกว่าสินวดคือกัน สวัสดีแปดคนค่ะมาดามดูสวัสดี
แม่สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องฟังฝ่ายสุภูสุคน
นวดใส่อะ มาสองสาว
หามากันอยู่นี่
สวัสดี เอฟ ซี เมรี่ทามาแล้วค่ะ สวัสดีสิบห้าคนจ้าเมื่อนี้มาบ้านนี้รุย
ว่าอายุแต่ เป็นจะขี่รถมาแต่อยู่
ดีจ้าคนสวยดีค่ะ คุณพี่ขา ไม่หมอนวดมากหันไม่รีว่าจับเขากันกลับมาจากบ้านนี้รุยไม่รีว่าไม่รีจัน
ทำไมกล้องเมลี่ทำไมมันเป็นดูมันมืด
ไปนวด ไหนนี่หรอ
เออ
เป็นแจงของเขา สวยอย่างนั้นสวยหรอคือมืดป่ะมืดจังมืดป่ะพี่น้อง
บอก
เปิดอะไรกันนะคะ
นอนในห้องบ่
บอกได้น้อง
เรื่องบ่ท้องต้องไปอยู่พ่อที่มาบ่
แต่มันอยู่นี่ตัวล่ะ
พอพอ
พอพอพี่น้องมึงบักอื้อเถ่า
สวัสดีค่ะ อย่ามากัดได้กบเถ่า
บักอื้อเถ่าบักอื้อเถ่ากับอันอีหยังก่อน
ยา
มันคือคือหมากอีหยัง
หันกล่องใส่เจ้าของที่ล่ะ
ว้าย สวยแบบนี้โอ้ย
หันกล่องใส่เจ้าของที่ล่ะ
ฉันหิวกับแก เกือบตาย สวัสดีสามสิบแปดคนค่ะ กินหอดหลายไปใส่มา บ่เห็นลายสด
เจ้าให้ถามเจ้าว่าถามนั้นฉันว่าเมลี่ไปใส่เมลี่หายไปใส่
ดีใจเจอสามสาว พี่น้อง พี่น้องเบิ่งบักอวบกับบักบือเพิ่นบักอือย้ำกัน
อุ้ย
โอ้ย
เบิ่งที่ล่ะ อีหนึ่งก็คือบักอือเท่านี่ อีนี่ก็บักบวบ
ตามมาเกะ
อีหลีว่าหากว่าน่ะ เฮ้ยไม่ให้พี่น้องเบิ่ง ต่อยหนูแน่โอ๊ยต่อยหนูแน่
พี่น้องอย่าคุยอยู่ว่าไปใส่คือบ่เห็นแม่ลีบ่เห็นแม่ลีโดน
ไปไหนอ่ะ
มันบ่มาหาหมู่พี่น้องฝนบ่ตกวังหันมันแห้งมันแรงมาฝนตกเขาก็ออกจากง่าย
เบาดีๆแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะเมลี่ตาดามจูน ทำไมคนขาก็ไม่ได้กลัวมือ
โอ้
ป้าดบอกกีฬากำออกกำลังกายมาปะเนี่ย
บ่ไปไปไปหน่อยซ้ำแต่นั้นก็มา
ก็จะใส่เต็มแต่พี่น้องจะเบิ้ง
สิไปสนามกีฬาเหมือนแรงไปคุยเรื่องกันกับรายการ
ที่ไปตีไปเลยบ่ ได้ได้ไกลอ่ะ
จัดอันมันเลย
กุ้ยมันเข้าไปอืมเออเลิศจัง
เนี่ยก่อน ตีว่าเลยอยู่บ่
ไป
สวัสดีห้าสิบสามคนค่ะ ดีใจเจอสามสาวสวัสดีเมลี่มาดามจูนเมลี่ไปใส่มาน้อยอยากเห็นสามสาวลงคลิปด้วยกันเมื่อนี้ละพี่น้อง ถ้าดูจนจบเอจะจุใจได้เลย
คนนวดมาละสามคนแต่จะบอกคนนวดจะสิบโมงเช้า
ตั้งหนวดเขาก่อนนะ
จนหอดบ่ายสามคน
เอาอีอยู่เห็นหมู่ก่อนจ้ะเหรอ
ออกมาเลย
โอ้ยกบหนวดนี่เลย
เบิ่งพี่น้องว่าบักอือเถ่า สวัสดีห้าสิบห้าคนจ้า
กัดโทษหายเย้าที่ล่ะใครกี่ก็เย้าถ่ะโอ้ยเย้าเปิด
เอออันนั้นแม่นให้โอนอ่ะมาเปิดให้แล้วอันนี้
โทษเดี๋ยวนี้
ก็โทรหาติล่ะ หน้ามึงเห็นเคลื่อนๆนั่น
หมามึงมันอีห่า
เบิ่งติล่ะพี่น้องสวยอยู่บ่เนี่ย เอ้ยถึกแสงเลยอุ้ยเจ้าสวยอยู่ด้วยแม่ ป๊าดมาดามเพิ่นคือหุ่นเสียเด้อพี่น้อง
แม่นี่เป็นไรค่ะบักยูทูบนั่นน่ะนะ มึงบอกไปยายตอบที่แบบไปยายตอบกูด่า
ทุบ ลุยแล้วหลับกูมาหอดสวัสดีสวัสดีเอิ้นจะได้กับบ่ตื่นเธออีพอ เกียร์คักๆรถลูกให้มันแปลน เกียร์คักๆเร็วๆแซมอีอยู่บ่เห็นนี่เร็วๆเกียร์รถ นอนเกียร์ให้มันมุนๆเร็วๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่ทุกผู้ทุกคน
เอาจะฝ่าเบิ่งหน้าก่อนพี่น้องบ่เห็นหน้า
อยู่ใส่
เอาใครโทร
ครับผมอยู่ใส่บันนี่
โทรบอกอีล็อกเห็นไอ้โทรบอกโทรบอกอีทอมเห็นเนี่ยว่ากูอันนี้อยู่
เอามาเขาเฮ็ดอันนี้กูแน่
สวัสดีค่ะสวัสดีเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไม่รีเขาห่มก่อนไม่ไหวแล้วแดดแบบสุดฤทธิ์ เออเออ สวัสดีจ้า อึบ เย็นอยู่บ่เฮ้ย
บัวห้อมเย็น
ห้องก็ห้อมบ่
เออ
อีหลิงไปเฮ็ดหยังกับหน้ามาอีกอยู่บ่มันขึ้นนี่
คืออย่าง
คือสวยขึ้นอุ้ยแป้งมันเป็นน้ำแป้ง้
โอ ย
อืมกูไปหอบยังมา
ขย่ามใดกูบ่งามน่ะเมล
โอ้ย
ี
เดี๋ยวฟังแบบแบบ อุ้ยยังไม่ได้ใจหลงใน สวัสดีอาสวัสดีอา มีแต่พวงงามๆ เอฟ ซี สุพรรณสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนนะคะพี่น้องปอง
เอาคือเย็นแล้วบัดนี้
ไอ กำลังเย็น มาครับมักมิลีมักมาก สวัสดี โทรหาอีทอไปกูแน่ว่ากูอันนี้อยู่กูตัดสายมันว่างั้นน่ะ บอกมันเข้ามาเล่นพี่เร็วๆ เอฟ ซี จากชัยภูมิสวัสดีค่ะ
เอฟซีมากินข้าวมื้อเดียวกับวันพุธ
ยับขึ้นไปอีกนอนหงายยาย
คิดถึงเมลี่จ้า คิดฮอดคือกันจ้าคิดฮอดโอ้ทุกอัน ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเพิ่นกำลังสิมาตะจัง
โอ้ย พ่อแม่เอ้ยนั่งไงเด้อ
อุ้ยคือใหญ่คักแท้เบิ่งติล่ะ ใหญ่ใส่เฮ็ดเองเลงอยู่
ปีหน้ายังสิใหญ่กว่านี้
โอ้ย
อีหลี
ว่า
ปีนี้เต้นบ่ได้แล้วปีหน้านี่ใหญ่กว่านี้อีก
บอกมันแน่บอกมันแน่กูอันนี้อยู่
บ้านแม่บุ๋ม
คุณส่งแตกเปล่า
เมลี
อีท็อปบอก
บอบอฉันอยู่บ้านนี้ลุยแหละฉันไม่เฮ็ดคลิป
บอกมันว่าอยู่พี่กูอันนี้อยู่
เมลี่กับยูพีอืม
ส่งคอยแตกเบ้า
กุ้งใด
ว้ายแม่ลีส่งแตก
โอ้ย คนอีหยังคือแซ่ออกมาอย่างนั้น
กำลังเฮ็ดคลิป
เออเออแข็งถือย่าย
แค่คอยคอยปวดน้ำหลังปวดน้ำมันนี่ก็คอยนวด
สวัสดีค่ะ มากสามสาวใส่ห้าเด้อจ้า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 
คอยเป็นคนบ่ค่อยมากนวดเพราะว่าคอยเป็นคนจะแต่จีแต่ว่าคอยปวดบานคอยนั่งรถไป
มื่อนี้มีหมอนวดเด้ หมอนวดสาวหมอหมอนวดสาวสาแม่นอยู่บ่โว้ย
ทางอันทางพุ่นล่ะพี่น้อง
ข้างใด
ทางนาอุดมพุ่นล่ะ
เจ้าคือเรียกมาหอดพี่แม่
กะอัน
ตั้งบอกให้เรามา
บ่
นั่งเบื่อกับจินวดก็เลยคำว่า
อืม
อืมอีเพิ่งนวดแล้วบ่นะ
ย่าง
บ่
มันซ้อมเต้นบ่เออมันซ้อมร้องเพลงบ่
คุณว่าเราสิให้ย้ายมันหอดต่อ
อีแม่เราหลับอยู่
แต่แต่แม่ไปนวด
โอ้ยบ่กูบ่หอดหันเอิ้นถึงอีพออีแม่ก็สวัสดีบ่บ่ได้สวัสดีอยู่นี่
พบกับช่องจูนชาแนลนะจ๊ะมื้อนี้มื้อนี้เฮามามื้อนี้เฮามากับเม
สวัสดีเจ็ดสิบสามคนจ้า
เมลี่กำลังไลฟ์สดพี่น้อง
คนเหี่ยวเหี่ยวอยู่
สวัสดีค่ะ
สู้งานขากันค่ะ
มื้อนี้มาเบิ่งมาเบิ่งหมีนวดหมีพี่น้อง
ก็สิมีค่ะ
มาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งที่ล่ะ
แข็งแข็งพี่น้องเอ้ย
ขี่รถตากแดดทั้งก็บ่หอดพี่น้องหั่นน่ะแดดกันแดดแดดคัก
อยู่สามสาวผู้เดียวมาเฮ็ดคลิปเลยน้ำกันแถบอาจารย์
เดี๋ยวเบิ่ง
เอฟ ซี สปปลาวติดตามอยู่
อื
มักสามสาวสี่ห้า เอฟ ซี จากชลบุรีจ้า ชอบพี่เมลี่มาก ถ้ามีโอกาสจะเอาขาวน้อยมาเอามาโหลดขาวหน่อยหน่อยเมลี่ชอบที่สุดในโลกเลย จริงๆพากันเก็บเห็ด เราใดเด้โอ้ยแม่ตุกข่อยมาอันนี้โอ้ยคือซุ่มขนาดตุกข่อยมาบ้านอัน
แม่นค่ะ
นี่ยุย
อยู่บ้านนี้รู้
มึงจะล่ะขนาดนั่งในแอร์ได้นี่น้ำน้ำแร่ไหล
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่ะนี่ลุยเพิ่นบอกว่าเพิ่นเศร้าเต้นแล้วเพิ่นเศร้าเต้นเศร้าอย่างแล้วบัดนี้เพิ่น
สดสด
เพิ่นอัน เพิ่นอันน่ะนะขาเพิ่นขาเพิ่นใหญ่ขาเพิ่นเส้นบ่ยืด เพิ่นก็เลยให้หมอนวด มานวดเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่พุ่นเด้อพี่น้องคำเชียงสาพุ่นนะอุดมพุ่นน่ะ
อียุยก็เอ้ยใหญ่หลายพี่น้องจะใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งโลด
แต่ที่
แตกเป้า
เอามาว่าให้ปิดเนี่ย
แตกเป้าพี่น้อง
นั่น นั่น
แตก
ข้างหลังน่ะนะ
แตกแตกแตกเป้าพี่น้องโอ้ยใหญ่บ่ใหญ่ให้เจ้าเบิ่งเอาเด้อ แต่ใส่เสื้อสีดำก็เฮ็ดให้ซอบลงนี่ล่ะนี่ลุย
บ่มันจอยลงอยู่
จอยลงจอยจอยลง
โอ้ยยังมาทานหน่อย
อย่าอย่าปาก
หมอนวดสวยบ่คะหมอนวดสาวเอ้ยสวยจะเอาเอา
กำลังใส่สมาธิ
รับประกันจ้านวดตายมาหลายรายแล้ว
อุ้ยรับประกันจ้านวดตายมาหลายไร่เพราะว่า อันนี้เนลี่ค่ะกับขี่รถมาน้ำกันอะไรอีเหลือง
นวดแล้วบ่พิการกระต่าย
โอ้ย
เนลี่
สวัสดีเจ็ดสิบสองคนพี่น้องเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ
โอเค นะคะ วันนี้เข้ามา
ฮ้อนบ่เนาะทางคุณยโสธรอันเมืองของไฟโกคือเอาคือฮ้อนคักแท้
อืมเป็นไลฟ์สดอยู่พี่น้อง
ฝนตกบ่นี่นะ อ้าวมื้อเช้าอยู่บ้านฝนตกบ่แห้งเด้
คนหนึ่งไลฟ์สดคนหนึ่งถ่ายคลิป
มักสาวมิลลีหลายจ้าเดี๋ยวหัวตลอดมีความสุข
ฝนตกก็สวยแล้วอัน
โอเคเดี๋ยวพี่น้อง
เมลี่จะเก็บบาทเด้อผู้ใดหัวเราะเมลี่
ฝนตก มันสิบโมงกว่าจัง
เดี๋ยว
บัดนี้นะ
อันมานวดให้เขาเจ้าก็เลยสวย
ไปเบิ่งฉากต่อไปในการนวดของนีลุยนีลุยอยากถือกนวดเพราะที่ผ่านมานีลุยถือกตัน
อย่าลืมแจวเด้อเจก
ถือกถือกต้อมทูบวันนี้มือมือนี้ก็เลยบอกว่า
ตาน้ำ
โอเคโอเค
เพิ่นอยากนวดเพิ่นว่า
ผู้ใดสิเอาแจ้ฟ้าบอกมาเด้อนี่เด้อ
เออ
ซ่าเมลี่อยู่บ้านนั้น
เดี๋ยวยังบ่น้อยไปถามแม่มึงเบิ่งซะก่อน
โอเคนะคะ
ยังอยู่บ่
มึงไปถามแม่มึงเบิ่งซะก่อนส่งของมาส่ง
บ่
อืม
อัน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 ทักมาเด้อทักมาถามไปเด้อเดี๋ยวจะสิไปถามว่าค่านวดอยู่อีแม่เพิ่นหลับอันเพิ่นบรรทมอยู่ปลุกบ่ได้เด้อเพิ่นพิโรธ
มีคนทักมาอันซื้อน้ำกุหลาอยู่เด้อ เอาเปิดแอร์อยู่น้ำซุปคือไหล
เงียบปาก
ย่างไปเอาพัดลมไปยาย
เอาคือหลุดแม่
เธออย่าติง
มื้อนี้มีแต่คนงามเนาะ เอฟ ซี จากขอนแก่น
เฮียว่าเอา
ก็นี่เด้ นะ สวัสดีจ้าสาวมินิสวัสดีค่ะสวัสดีอยู่ใส่แม่อยู่
เอาขาขึ้น
อยู่บ้านอีลุย
อยู่บ้านนี้ลุยจ้ามีกรอบ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วนะจ๊ะ
เมลี่น่ารักจังอุ้ยเพิ่นบ่ได้ตัวเด้อนี่เด้อเพิ่นเว้าอีหลีนี่
อู้ใส่ อุ้ยเพิ่นว่าอีหลี
เพิ่นเว้าอีหลี
วันนัทดานั่นบ่
อืม เพิ่นเว้าอีหลีก็ความสวยของกูก็งามอีหลีเด้อ
แต่มึงตาหักอีหลีได้อีเม ฉันลกผมงอกให้เป็นแม่นางได้จักสิบ่เก้าสิบหกเส้นวันนี้
อุ้ยผมงอกแบบเต็มหัวเด้อจ้าอีหลี
แม่นแบบเต็มหัว
บ่ทันได้เฒ่าเด้เฮาก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อ้วนคือกันจ้าเมลี่
ฮ้อนคือกัน
โอ้ย
จะมันตกภาษาไทยนะอีมาดาม
เอามาแต่ภาษาอังกฤษเนาะ
มักเด้แม่มักจ้ะมัก เห็นเมลี่เห็นแม่เมลี่แล้วอยากกินกบ
เฮงเมลี่อยาก อยากกินกบหยอก
อ๋อ
หยอก
ใส่ใส่แคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อนสิได้ส่งประแพรวพังแพร
หยอกหยอก หยอกหยอกได้จ้ามากลาย
พี่เมลี่สวยจังหนูเขินนะ
อุ้ย เมลี่มันคือเขาเจ้าคือย่องมึงหลายเนี่ย
กับความสวยของฉันมันเป็นประกาย อยู่ในห้องแอร์อย่าตดเด้อยาย
อืม
ก่อนเขามาตดแล้วจ้า
เมลี่กับมาดามจูน
น่ารักชอบชอบชอบ
รักชอบชอบขอบคุณค่ะ
เมลี่มื้อนี้กินแมงเมาเนี่ยเอาไผนี่
อุ้ย
เอา เอฟ ซี คือแกงเมลี่แท้ ไผลุกไผรับจ้า เอฟ ซี นี่ลุยเมลี่และจากชลบุรี อันเมลี่ตลกสุดมาดามจูนเลิศสุดสวัสดีค่ะคอยบอกกันแม่จ้ามาดามจูนสวยเซ็กซี
ข่อบคุณค่ะ
ไปกับบอส่วนเนาะแม่เอ้ยมันก็อยู่ในง่ายอยู่หันที่ละอีมี
อยู่บ่
เมลี่ตลกสุดๆจ้า
ลง ลงคลิปบ่อยๆจ้าขอบคุณค่ะ
ฮะ
นี่ล่ะนี่ล่ะมาลงคลิปเพราะว่าช่วงนั้นก็ยากยากบ่แล้วบ่หยังจักเทื่อพี่น้อง
เดี๋ยวเรามานวด
แล้วก็เมื่อยมันไม่รีก็นอก
อยู่ตรงเลือดไง
เม
มันถ้าถ่ายถ่ายคลิปแล้วมันก็สิแบบฟีลมันก็สิบ่สุดอะนะ
เอฟ ซีสาวสองจ้า เมลี่แมงเมาบินมาแล้วอ้าปากเพิ่นว่าอืมหมอเมียนเราบ่ได้กินจังซี่ เวลากินแมงเมาบ่ได้กินจังซี่
คิดถึงจังคิดถึงจังเลยคิดถึงสวัสดีค่ะคิดถึงเธอคือขนาดคือกันเมลี่ตลกสุดมาดามสวยจักสวยหม้องใดเนี่ย
บางทีเลยพี่น้อง
ย่ำนางเฮ็ดปากจังไดก่อน
เบิ่ง
อืม
พุงแก้มว่านั่นเอาน้ำมันตรงได้ประมาณสิบกว่าคุ
<laughs>
พงแก้มคนนี้เพราะว่าเมลี่เคยเข่า
วันนี้
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเคยเพิ่นอยู่
แม่ตดหรือยัง เอาคือเว้าดีแท้วันนี้แม่ตดหรือยังคะ
เออว่าดี
มาคลิปต่ำดำหน้าแห้งเลิศอีหลีดำหน้านั้นเลิศจริงๆสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
อืม น่ารักทั้งสามคนเลยที่ชอบที่สุด ที่ชอบที่สุดคือยุ้ยวสันอุ้ย
จักงามหมองได้
ขอบคุณค่ะ
อืม สวัสดีจ้าแม่เมลี่มาดามจูนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลงคลิปเต้นสวยจักเถื่อเคียงคลิปเต้นจักสวย
สวัสดีจ้า
โอ้ย
ลงคลิปเต้นสวยจักเถื่อในเด้อจ้าจ้า
เออ
สวยบ่คะน่ะ
โอ้นั่งมานั่งกำลังเดินทางมา
น่ารักมากเมลี่สวยตลกผอมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งมาเหมือนขึ้นนั่ง
เอ้ยเมลี่น่ารักค่ะมาดามจูนสุกะสวยสวยทุกคนทุกทุกคน
จอบเบิดมือว่าสันเขาเจ้าว่าเมลี่
อืม
คือไม่ส่งหมอ
เห็นบ่แฟนตัวยงเนี่ย
รอเบิงรอเบิงคลิปตลอดจ้าจ้ารอดูนะคะรอดูนะคะ
อุ้ยสวัสดีทั้งเก้าสิบคนจ้า
มื้อนี้ว่างตีน้องลาซุมื้อคืออยู่แถววัดแม่นจ้ายายมื้อนี้ว่างว่างแล้วเด้มื้อนี้ก็เลยนัดกันเวลาว่างเราต้องเจอกันเพราะว่านัดกันอยู่สามรอบสี่รอบแล้วบัด
แมนสี่รอบแล้วพี่น้อง
แล้วก็ไม่มีเวลาเจอกันนะพี่น้อง เอ้า เขาต้องล่ำอยู่บ่
นั่ง
มันคือคือบักตื่อใช่
เอาหนังตะลุงเนาะอุ้ย
วันนี้มาดามจูนไม่ได้ไปทำงานบอกค่ะ
วันนี้มาดามจูนบ่ได้เฮ็ดงานจ้า
ไม่รีได้ค่ะเนาะยังค่ะพักเงาอยู่เมื่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
เบิ่งสามสาวย่ามได้มีความสุขกันอยู่ขอบคุณค่ะฮัลโหลเอฟ
everyone
ฮัลโหลฮัลโหล everyone
มาคลิปดำหน้าตลกมากเลยขอบคุณค่ะ อืม อืม เบิ่งสามสาวย่ำได้มีความสุขย่ำนำยิ้มไปนำมาสั่นขอบคุณค่ะ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี จากเยอรมันค่ะ Hi
How are you welcome for เอาอีก ค่ะต่อคิวนวดด้วยพี่น้องนี่ฮ้อนไม่รีก็จะนวดคือกัน
เมลี่เพิ่นปวดมื้อนี้เพิ่นปวดหมองนี่เพิ่น
ปวดอีหลีนะมึงเนี่ย
ปวดไปเบิดเลยนี่พี่น้อง
บ่ได้พักผ่อนยาวเลยว่าหั่นเมื่อยอีหลี
อืม เพิ่นปวดนี่
เอาหนังอีหยังอีเว้ย
เอา
โน่นว่า
โอ้ย
เออม่วนอยู่เด้
หนังเก่านะบ่
บ่มีหนังใหม่เสาร์อาทิตย์
บ่แม่น
บ่
บ่แม่นอันหนังอันโนราที่อันบักอันนั่นมันอันแสดงอะนะว่าอันกำกับนั่นแหม
เอาไปจุดถูกขึ้นมาอีก
อิหยังก่อ
ไปจุดถูก
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
จะมาจุดธงจุดธูปหยังละต้อม
ว่าอยู่เฮ็ดเฮ็ดอหย่างมันหลายทางอหย่างเห็นจุดอยู่ข้างกำแพง
ต้อม
เป็นหยัง
ยี่สิบนาที
เพิ่นบอกว่าแล้วเพิ่นเก่งแหน่เพิ่นเก่งแหน่
ยี่สิบนาทีจุดจุดถูกมาหาอะไรเนาะ
แหน่เพิ่นเก่งแหน่เพิ่นเก่ง
มึงคือหยังว่าผมกินฟอร์มาลีนบักนี่ อีหลี
แหน่มันเก่ง
โอ้ยนี่เขาเอายาหนวดใส่อีกที่หลอก
เอาบ่
แม่ด่าผัวกู
เอาแบตจะเบิด ดีจ้าสามสามสวัสดีค่ะ
บ่แม่นเราไปจับผมสักขามา
แพง
จะแฝงมาแล้ว
เพื่อสักต้อมบ่
อืม
เอาบักต้อมซักผ้าแล้วเมียไปหยังบ่เนี่ย
ไม่ยังกระซักผ้าตลอด
เออใส่ผัวนี่ที่หนึ่งเนาะอยู่
ผัว ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
มันเฮ็ดเองบ่
มักใส่ มักใส่
สวัสดีหกสิบ
เอากับคนละหนาที่ฉัน
ผัว
เจ็ดคน
ตื่นมาฉันก็ตัดกินไง
ตอนหน้าหมู่น่ะว่าบ่ได้ใส่ตีเวลาหมู่
ชอบเวลาสามสาวอยู่ด้วยกันจ้าถ้าเบิ่งคลิปจ้าถ้าเบิ่งคลิปมื้อนี้ ถ้าเบิ่งคลิป
สีไทยอยู่จ้าเดี๋ยวหนวดแล้วก่อนคอนเทนต์เมลี่มุดกี่ตม
โอ้ย
เรื่องอะไรบ่ได้แข่งกันเลย โอ้ยหยังปากหลัง
โอ้ย โอ้ยจากมา สะโพกเพิ่นแน่นเลยพี่น้อง แน่นแน่นนี่
ไอ้ทะเบียนนี่
เออ
ไม่รู้นะ เอาแรงหนังแรงข้างหลังนี่
กล้องหน้าเอากล้องหลังเปิดกล้องหน้า เปิดกล้องหน้าโอ้ยโอ้ตองมันเก่งเด้อ
มันหยิบโทรศัพท์ไปแล้วไป
เก่งเออเก่งมันสิมากดโกนขนขากูมันเก่งเนาะ
แล้วไปซูมใส่ขา
มาดามจูนเฮ็ดฮีอันตลอดเอ่ยเพิ่นว่า
ยังก็
มาดามจูนเฮ็ดฮี
เซ็กหยังเอเอโอ้เซ็กซี่
ชอบ เซ็กซี่นั่นล่ะ ไปหาสาวบักอือเพิ่นนวดก่อนหมู่พี่น้องมันเหลืองอุยหุยอยู่ ว่านบักอือสุก
มาจะอย่างว่า
จะกินนวดย้อน นวด ตายอีสีแม่มานวดก่อนก็ได้
ถ้าตากแดดได้เลิศฉีดโบมากน่ะนะ
อยู่ไปไปฉีดมาใหม่บ่นะ มึงไปฉีดบัวมานำบ่ของมึงนะ
กูไม่ได้สี
ต้อมฉีด
บ่
เขาบอกหมอว่าสีทอง
เป็นหยัง
หน้าสวยแล้ว
บ่มี บ่มีหม้องสิฉีดแล้ว
ตากแดดคักหลายเด้อก็เฮ็ดมาน่ะต้อม
บ่
มันมันสิละลายบ่
อืม มันบ่แม่นมันร้อน
มันมันจะเบี้ยวแม่นบ่
ย้านมัน
มันสิเสียรูปบ่
ย้านมันเสียอันนี้
ใครแต่หน้ากูสวยกูก็บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
ไลฟ์สดอยู่บ่น่ะ
บ่เฮ็ดหยังสวยอยู่แล้ว
ชอบ <laughs> ชอบพี่เมลี่จ้าขอบคุณค่ะเมลี่ลงคลิปบ่อยๆนะจ้าขึ้นมาจ้าโอเคค่ะกล้องสั้นแม่ สั้นอยู่เมลี่ถือเอง
ไม่ใช่นะมันสิไปทะลุมิติอีหยังไปเฮียเดี๋ยวเบิ่งอยู่เด้
ติดตามจะติดตามจะโฟกัสโฟกัสชอบพี่เมลี่แต่ชอบชอบเอาขอบคุณค่ะ
ม่วนอยู่ เอาเบิ่งนางเอกนี่
อุ้ยห่อนอยู่เด้อขนาดนั่งในแอร์เบิ่งแต่ละเหงื่อแตกสดๆๆๆออกคือเก่า
กี่คนแล้ว
เจ็ดสิบกว่าคนก็ขึ้นขึ้นลงลงคือน้ำหนักไม่รีนี่ล่ะ
มีโรคเดียวนะ
วีลงอยู่ก็ขึ้นอีก ลงหนึ่งขึ้นสิบ
ลงแต่ละเครื่องโลกขึ้นแต่ละหาแล้ว
คนนั้นไปตัดผม
บ่ได้ไปทางไหนเลยบ่อยู่บ้านบ่
บ่ยายอยู่เนี่ย
คนนั้นไปตัดผม
วันนี้จะทำอะไรกินกันคะ
เย่า
อ๋อยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ ติดตามเลยจ้ะเดี๋ยวพี่น้องกับซ้ำๆนี่แหละสักก่อนเดี๋ยวเมลี่จะต่อคิวนวดนะคะ เพราะว่าปวดเส้นปวดเอ็นปวดหลังแบบสุดฤทธิ์เลยวันนี้นะเมื่อยแห้งบ่หอดแล้วเมื่อยนี่ก็ยุย
ว่าอย่างด้วยนะ
ว่าให้เฮาละกะที่ได้เสียนะพี่น้อยแบบ เป็นคักอีหลีได้อีอยู่กูมือนี่
อืม
มันมันมันหนักอากาศมันหนักพวกพี่น้องหูบอมันเป็นอย่างอุบลมือนั่นว่าไปซ่อมรถตะวันที่จริงแล้วก็ซ่อมอยู่แล้วก็เลยแวะไปสีมหาโพธิ์ยาเพิ่นเบิดเอาย่ายอีหลีบ่
เออสวย
ในกล่องหรือตัวจริง เอา
นี่สิถามอยู่
อ๋อตัวจริง
โอ้ย
ตัวจริงก็สวย
ตัวจริงก็สวยถ้าละพี่น้องพี่จะนวดต่อลุยนะคะเพราะว่าบ่ไหวแล้วซ้ำนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไม่รีบจะมาไล่สดใหม่เนาะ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 เดี๋ยวก็ถ่ายเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะจังคุยจังเว้าจังหัวจังนวดกันใหม่ โอเคนะคะ ฉีดเกลือแร่บ่แม่แม่นอันน้ำน้ำแร่แช่น้ำมันไหลสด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 บ่เหลือเจ้าอยู่ชอบพี่เมลี่มากๆค่ะลงคลิปโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่โอเคเดี๋ยวเมลี่จะนวดแล้วจะไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าสำนีละเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพ่อเนยยุย
บาย
โอ้ยบ๊ายบายจ้า
ตานี้พอดีเลย